สวัสดีครับ วันนี้พามาดูช้างชมพูวาสโคสไตลิสวีรวรรณหรือช้างชมพูวีรวรรณนั่นเองครับ มันเป็นช้างพันธุ์ผสมครับ เอ่อก็มันมีกลิ่นหอมออกดอกง่ายออกดอกเก่งครับ แล้วก็แอสโคเซนดาหรือแอสโคนะครับ อันนี้จะมีสีเหลืองสวยงามทีเดียวครับ ออกดอกทั้งปีเป็นไม้ตัดดอกครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กล้วยไม้ที่จะนำเสนอวันนี้ก็คือเป็นกล้วยไม้ผสมช้างกับแวนด้าเรียกว่าช้าง
ช้างวีรวรรณครับ
กับแอสโคแอสโคนี่ก็เป็นกล้วยไม้ผสม ในตระกูลเข็มนะครับก็ ถ้าสีเหลืองแบบนี้ก็ต้อง ต้องมีเข็มแสดละครับนะกับแวนด้าอันนี้ก็คือ
ช้างวีรวรรณครับ ช้างวีรวรรณ
ออกดอกง่ายออกดอกเก่งออกดอกทั้งปีแล้วก็ข้อสำคัญก็คือมันมีกลิ่นหอมไอเอสโคนี่ไม่ไม่หอมนะครับแต่ว่า ช้างระวีวันเนี่ย ก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็สนนราคาก็ไม่แพงเหมาะที่สำหรับ นักเลี้ยงมือใหม่นะแล้วก็เอาไปเลี้ยงนะครับราคาก็ กระถางหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสักร้อยห้าสิบบาทนะครับยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับก็ เผื่อ ท่านผู้ชมสนใจก็จะเอาไปปลูกเลี้ยง กันบ้างในช่วงช่วงอะไรล่ะ ช่วงที่อยู่กับบ้านไปไหนไม่ได้ติดโควิดเนี่ยนะครับ ก็นอกจากช้างระวีวันเอสโคนี่แล้วก็ยังมีอื่นๆด้วยนะครับนี่อันนี้ก็เป็นไม้ป่าละครับอันนี้เป็น แววมยุราครับแววมยุรานี่ แล้วก็ อันนี้ช้างนาวนะต้นกำลังเจริญงอกงามดีทีเดียวกอหนึ่งก็ร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับแววมยุราช้างนาวที่ห้อยหัวลงอยู่นี่นะครับนี่เป็นตะกร้านี้พวกอันนี้เป็นตระกูลเหลืองจันทร์ผสมนะครับเหลืองจันทร์ซันตาน่าเนี่ย เอ่อกำลังเจริญเติบโตในช่วงฤดูฝนนี่พอดีแหละครับแล้วก็เดี๋ยวพอสิ้นฝนก็จะทิ้งใบแล้วก็ออกดอกละครับ ส่วนมาอันนี้เนี่ยครับนี่ ก็เพิ่งไปตัดมาจากสวน ก็คือช้างสมพลครับช้างสมพลนี่ก็เหมาะที่จะเป็นไม้แดดที่จะเอาไปลงตะกร้าลงกระถางเนี่ยมันออกดอกทั้งปีเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยต้นหนึ่งก็ ช้างสมพลนี่ต้นหนึ่งร้อยสามสิบบาทเพราะมันยาวยาวเป็นเมตรเลยนะครับ แล้วก็ช้างอื่นๆนี่ครับ นี่ ช้างส้มช้างแดงช้างกระช้างเผือก กระถางหนึ่งก็ ร้อยห้าสิบบาทนี่ก็ มีใบอยู่ข้างละ สามสี่ ใบ นี่ประมาณมกราก็ออกดอกแล้วครับ ก็อ๋อมันมีอีกอันที่อยากแนะนำให้ท่านผู้ชมเอาไปเลี้ยงในช่วงว่างๆแบบนี้นะครับนี่ครับ ออกดอกทั้งปีเหมือนกันเวนด้าบางกอกซันเซ็ตครับ ครับก็ อย่างไรก็ ติดต่อเข้ามานะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์หรือไลน์ที่ผมให้ไว้ แอดไลน์ศูนย์แปดหนึ่งแปดหกห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดนะครับก็ยังมีอื่นๆอีกนะครับเนี่ยอย่างเป็นต้นว่าเนี่ย อันนี้เป็นโอโน่ผสมสายน้ำผึ้งไทยละครับกอใหญ่ๆเนี่ยช่วงฤดูต้นฤดูฝนแบบนี้มันก็กำลังจะ แทงหน่อยาวทีเดียวติดขอนไม้อยู่เนี่ยเอาไป ลงกระถางก็ได้นะ หรือไปลงเนี่ยผมกำลังเอาลงถาดพัดลมเงี้ยนะให้มันงอกยาวสยายออกมาอันนี้เป็นเข็มม่วงนะแล้วก็ อันนี้เข็มแดง นะร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เหลืองจันทร์ผสมเก้ากิ่วนะ ส่วนอันนี้เป็นอายาเรศครับอายาเรศนี่ ไซส์มันเล็กหน่อยนะครับเหลือเหลือร้อยเดียวนะร้อยเดียวอายาเรศส่วนอันบนนั่นนะครับก็เป็นพวกเหลืองจันทร์เก้ากิ่วเหลืองจันทร์ซันไรส์เหลืองจันทร์ซันไรส์นี่มีไม่เยอะแล้วล่ะครับ อ๋ออันนี้อายาเรศกำลังแทงช่ออ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมครับถ้าสนใจก็แอดไลน์เข้ามานะครับเอ่อมีเก็บเงินปลายทางแล้วก็โอนเงินก็ได้นะครับ ก็ส่งให้ทาง บริษัท Flat Express ล่ะครับวันสองวันก็ถึงแล้วครับ ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับถ้าสนใจที่จะได้พันธุ์ของช้างวีรวรรณแล้วก็แอสโค และกล้วยไม้อื่นๆเป็นต้นว่าเหลืองจันทร์เหลืองจันทร์พันธุ์ผสมโอโนเนสเตอร์เอ่ออะไรต่างๆนะครับพวกสายน้ำผึ้งไทยเอ่อสายน้ำผึ้งผสมโอโนอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะมีเอ่อให้ท่านได้เอาไปปลูกผ่อนคลายความเครียดในช่วงที่โควิดกำลังระบาดต้องกักตัวอยู่กับบ้านวัคซีนก็ยังไม่ได้ฉีดโดยเฉพาะท่านผู้สูงวัยทั้งหลายนะครับก็ต้องป้องกันตัวเองนะครับวันนี้ถ้าเราไม่ป้องกันตัวเองวัคซีนก็ยังไม่มาเนี่ยจะทำยังไงกันดีพักผ่อนอยู่บ้านคลายเครียดด้วยการปลูกกล้วยไม้ครับแล้วก็หากล้วยไม้ที่มาเลี้ยงง่ายๆแล้วก็ราคาไม่แพงอย่างนี้นะครับก็ปลูกบำรุงรักษาดูแลมันให้ดีนะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมใช้ฮอร์โมนไข่ฉีดพ่นนะครับฮอร์โมนไข่ก็ไม่อันตรายมันเป็นสาร ที่เราผลิตขึ้นเองมันไม่ได้มีสารเคมีอะไรนะครับใช้ไข่ไก่นมเปรี้ยวแป้งข้าวหมากน้ำตาลทรายแดงลิโพอะไรพวกนี้นะครับหมักผสมกันสักสองอาทิตย์แล้วก็ฉีดพ่นนะครับก็ อาจจะมีกลิ่นคาวหน่อยเพิ่มเพิ่มนมเปรี้ยวลงไปสักจากหนึ่งขวดก็เพิ่มลงไปสักสองขวดกลายเป็นสามขวดเลยก็ได้นะครับเพื่อจะบรรเทาไม่ให้มันมีกลิ่นคาวแล้วก็กล้วยไม้ก็จะเจริญงอกงามดีนะครับฉีดพ่นมันบ่อยๆนะครับ ถ้าต้องการพันธุ์กล้วยไม้ก็ติดต่อแอดไลน์เข้ามาหรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้ครับตามเบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับศูนย์แปดหนึ่งแปดหกห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ฟังเพลงพร่ำรักต่อให้จบนะครับขอบคุณมากอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าถูกใจ นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ได้แต่เพ้อละเมอหลง ฉันยังคงซื่อตรงหลงรักไป ฝากชีวิตกับดวงใจ ใครตำหนิ ติอย่างไรมิปรารม จนสิ้นแผ่นดินและฟ้าจนกว่าความรักจะสม ฉันยังคงนิยมชื่นชมแต่เธอ รักคลอยลอยไป ใจลอยตาม ดุจดังฟองน้ำเวียนวงโอ้น้ำรักเอ่ยเลยลอยลง ไม่กลับคืนคงแล้วหรือ หรือจะไปไกลฝั่งสู่ยังทะเลลับ หรือจะวนจนดับอยู่กับริมไพร ได้แต่เพ้อละเมอหลง ฉันยังคงซื่อตรงหลงรักไป ฝากชีวิตกับดวงใจ ใครตำหนิ ติอย่างไรมิปรารม จนสิ้นแผ่นดินและฟ้าจนกว่าความรักจะสม ฉันยังคงนิยมชื่นชมแต่เธอ จบสิ้นแผ่นดินฟ้าจนกว่าได้รักมาสู่สม ฉันยังคง